สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในวันนี้มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ซึ่งในเรื่องการหาเศษส่วนอย่างต่ำเนี่ย สิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยคือเรื่องของการหาร จากการทำแบบฝึกหัดนะคะคุณครูได้ตรวจเนี่ย ยังมีบางคนที่ยังหารเลขไม่เป็นนะคะ ดังนั้นนักเรียนต้องไปฝึกทบทวนเกี่ยวกับการหารเลขให้คล่อง ท่องสูตรคูณให้คล่องนะคะ เพราะในเมื่อเวลาสอบเนี่ยนักเรียนไม่สามารถที่จะเปิดสูตรคูณได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องเศษส่วนอย่างต่ำเราไปดูกันนะคะคำว่าเศษส่วนอย่างต่ำเป็นอย่างไรนะคะ มาดูเลย พิจารณานะคะเศษส่วน โทษนะคะ พิจารณาเศษส่วนเศษ6ส่วนด้วย 8 นะคะ เศษ6ส่วน8นี้นะคะ เราจะพบว่าทั้งตัวเศษก็คือเลข6และตัวส่วนคือเลข8เนี่ย ยังมีตัวเลขที่สามารถหารทั้งเลข6และเลข8ได้ลงตัวนั่นก็คือเลข2นั่นเอง หารได้ลงตัว ซึ่ง หารแล้วมีผลลัพธ์เท่ากับเศษ3ส่วน4ซึ่งในตรงนี้เนี่ยนักเรียนบางคนหารเลขผิดคือเอาไปคูณกันนะคะ ไม่ใช่นะคะ นี่คือเครื่องหมายหารนะคะ ดังนั้นนักเรียนต้องเอาไปหารก็คือเอา6ไปหาร2 6หาร2นะคะ หรือนักเรียนจะดูว่า2เนี่ย นะคะ2คูณอะไรแล้วได้6นั่นก็คือผลลัพธ์ออกมา นั่นคือ2คูณ3แล้วได้6นะคะ เพราะนั้นให้นักเรียนพึงจำไว้นะคะว่าเนี่ยคือเครื่องหมายหาร และนักเรียนต้องเอา6ไปหาร2ซึ่ง6หาร2ผลลัพธ์คือเท่ากับ3นะคะ และ8หาร2นะคะ มีผลลัพธ์เท่ากับ4นะคะ ดังนั้นเขาจึงสรุปได้ว่าเศษ6ส่วน8เนี่ยไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เพราะว่ายังมีตัวที่หารทั้งเศษ6ส่วน8ได้ลงตัวนั่นก็คือเลข2นั่นเอง นะคะ โอเคเนาะ สำหรับตัวเลขที่ ตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ที่ทั้งตัวเศษและตัวส่วนยังมีตัวที่หารมันลงตัวเนี่ย ยกเว้น 1 นะคะ ที่หารทั้งเศษและส่วนลงตัวเนี่ย เราจะเรียกว่ายังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ถ้ามันมีเลขหารลงตัวอยู่นะคะ แต่ถ้าตราบใดมาอยู่ในกรณีเช่นเศษ2ส่วน5เศษ2ส่วน5เนี่ย หาเลขมาหารก็ไม่มีเลขใดที่จะสามารถหาร2และหาร5ได้นะคะ ดังนั้นมันก็มีแค่ตัวเดียวเท่านั้นก็คือหาร1โดยส่วนใหญ่แล้วคุณครูบอกว่าหาร1เนี่ยมันก็ได้ผลลัพธ์เท่าเดิม ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเศษ2ส่วน5ถ้าหาร1มันก็ได้ผลลัพธ์เท่าเดิม ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าเศษ2ส่วน5นั้นนะคะ ไม่มีจำนวนนับใดเลยที่มากกว่า1ที่สามารถหารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนก็คือ ไม่มีตัวเลขใดที่สามารถหารได้ทั้งเลข2และเลข5ได้ลงตัวนั่นเอง ดังนั้นเศษ2ส่วน5จึงเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ โอเคนะคะ เศษส่วนอย่างต่ำนะคะ สรุปได้ดังกรอบสีฟ้า คือเป็นเศษส่วนที่ไม่มีจำนวนนับที่มากกว่า1หารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัว ซึ่งเศษส่วนนั้นเรียกว่าเศษส่วนอย่างต่ำ โอเคนะคะ จากอันที่1และอันที่2ที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้ ในอันที่1ยังมีตัวที่หารมันลงตัวคือเลข2ดังนั้นมันจึงไม่เป็น ในอันที่2ไม่มีจำนวนใดเลยนอกจาก1ดังนั้นแบบนี้เรา จึงเรียกว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามันใช้การหารนะคะ ต่อไปไปดูวิธีการทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เช่น เศษ18ส่วน42 เศษ18ส่วน42เนี้ยทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ มันอาจจะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอยู่แล้วหรือเปล่า หรือยังไม่เป็น ถ้ายังไม่เป็นต้องทำให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำไม่ได้ มาดูกันนะคะว่าเขาบอกว่าเนื่องจากเศษ18ส่วน42เนี่ยมีตัวเลขที่หารทั้ง2ตัวนี้ได้ลงตัวนั่นก็คือเลข2นั่นเอง การหารเราจะต้องใช้ตัวเลขเดียวกันนะคะ ถ้าข้างบนเศษหารด้วย2ข้างล่างส่วนก็ต้องหารด้วย2เช่นกัน ดังนั้นนำ18มาหาร2จึงได้ผลลัพธ์เท่ากับ9และ42หาร2ได้ผลลัพธ์เท่ากับ21นะคะ ในตรงนี้นะคะ เมื่อได้เศษ9ส่วน21มาแล้ว เราก็มาพิจารณาต่อว่าเศษ9ส่วน21เนี่ยเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วหรือยัง แต่จากที่เราสังเกตเราจะเห็นว่าเศษ9ส่วน21นี้ ยังมีตัวเลขที่สามารถหารมันได้ลงตัว ดังนั้นแสดงว่ามันยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ นี่เขาบอกว่ายังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะ เพราะว่ายังมี แม่3แม่9และ21ที่สามารถหารได้ลงตัว ขออภัยนะคะ ก็คือยังมีแม่3ที่หารทั้งเลข9และเลข21ได้ลงตัว ก็คือทั้งตัวเศษและตัวส่วนเนี่ย ยังมีแม่3หารได้ลงตัว เราจึงเอามาหาร เอา3มาหารทั้งเศษและส่วน 3หาร ขออภัยค่ะ 9หาร3ได้3 21หาร3ก็ได้7แบบนี้นะคะ พอได้ผลลัพธ์ออกมาเท่ากับเศษ3ส่วน7เศษ3ส่วน7เราก็ไปพิจารณาต่อว่าเศษ3ส่วน7เนี่ยเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วหรือยัง นะคะ จากที่สังเกตเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว เพราะว่าไม่มีตัวเลขใด ไม่มีแม่สูตรคูณแม่ใดที่สามารถหารได้ทั้งเลข3และเลข7ได้ลงตัวเลย นอกจาก1เท่านั้น ดังนั้นนะคะ เขาจึงบอกว่าทำเศษ18ส่วน42ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ก็คือเศษ3ส่วน7นั่นเอง โอเคนะคะ ต่อไป มาดูวิธีการทำเศษ12ส่วน36ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ นะคะ เศษ12ส่วน36เนี่ย ถ้านักเรียนมองโดยคร่าวๆเนี่ย นะคะ จะยังเห็นว่ามีตัวเลขที่สามารถหารทั้ง 12 และหารทั้ง 36 ได้ลงตัวนะคะ มีหลายตัวเลขเลยนะคะ อย่างเช่นในตัวอย่างเขาบอกว่า3เนี่ยสามารถหารได้ลงตัว ดังนั้นเราจึงเอา3มาหารเศษ12ส่วน36ทั้งตัวเศษและตัวส่วน เอามาหารนะคะ เพราะฉะนั้น 12 หาร 3 ได้ 4 และ 36 หาร 3 ได้ 12 ดังนั้นเมื่อได้เศษ4ส่วน12 เราก็มาพิจารณาก่อนว่าเศษ4ส่วน12เนี่ยเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ทำให้มันต่ำอีกนะคะ จากที่มองเศษ4ส่วน12เนี่ยยังมีแม่สูตรคูณอีก1แม่ที่สามารถหารทั้ง4และ12ในลงตัวนั่นก็คือแม่4นั่นเอง เราจึงเอาแม่4มาหารทั้งเศษและส่วน จึงได้ผลลัพธ์ออกมาคือ4หาร4ได้1และ12หาร4ได้3นั่นเอง ดังนั้น จึงได้ออกมาว่าเป็นเศษ1ส่วน3เศษ1ส่วน3เท่าที่สังเกตและพิจารณาออกมาแล้วก็คือไม่มีแม่สูตรคูณใดที่สามารถหารมันได้ลงตัวอีกนอกจาก1เท่านั้น ดังนั้นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ เศษ12ส่วน36ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เท่ากับเศษ1ส่วน3แบบนี้นะคะ หรืออาจจะอยู่ในกรณีแบบนี้ก็ได้ บางคนบอกว่าหนูมองเห็นว่าแม่12ก็ได้นี่คะ ได้เหมือนกันค่ะ ลองเอาแม่12หารเลยนะคะ เอาแม่12หารทั้งเศษและส่วนนะคะ แม่12เพราะนั้นก็จะเท่ากับออกมานะคะ12หาร12ก็ได้1 36หาร12นะคะ ก็ได้12 3 36 ก็จะได้เศษ1ส่วน3นั่นเอง เพราะนั้นคำตอบเป็นยังไงคะ เท่ากันเลย ในที่นี้ขึ้นอยู่แล้วแต่ความสามารถของนักเรียนแต่ละคนว่าท่องสูตรคูณคล่องมากน้อยเพียงใด และจำแม่สูตรคูณ ได้เยอะขนาดไหนนะคะ ถ้าสำหรับคนที่ท่องคล่องและจำได้เนี่ย ก็จะจำได้เลยว่า เฮ้ย ในแม่สูตรคูณนี้มีทั้งตัวเลขทั้ง2ตัวเนี้ยอยู่นะ อย่างเงี้ย ก็สามารถเอามาหารได้เลย โอเคนะคะ อันนี้คือตัวอย่างแรก โอเคเนาะ ต่อไปครูจะไปแบบฝึกหัดที่ 6.9 นะคะ ซึ่งในวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 12 เพียงหน้าเดียวนะคะ เพียงหน้าเดียวนะ ทำทั้งหมดทั้งหน้าเลยนะคะ ทำหมดทั้งหน้าเลย มาดู อันแรกทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ครูจะยกตัวอย่างข้อที่1ให้ดูนะคะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เช่น เศษ2ส่วน40 เศษ2ส่วน40นี้นะคะ มองแล้วเนี่ยยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เพราะยังมีตัวเลขหารได้อยู่ นั่นก็คือ เลขอะไรเอ่ย คิดซิ คิดซิ ยังมีตัวเลขที่หาร2และ40ได้ลงตัวนั่นก็คือแม่2นั่นเองก็คือเลข2นะคะ เมื่อหารออกมานะคะ มาดูกันว่าจะได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ 2หาร2ได้1นะคะ ส่วนด้วย40หาร2ก็ได้ บางคนคิดไม่ทันก็ไปคิดในเศษกระดาษนะคะ ไปคิดในเศษกระดาษนะคะว่า40หาร2นะคะ ได้เท่าไหร่2หาร4ก็คือ2 2 4นะคะ ลบกันเหลือ0ดึง0ลงมา 2หาร0ก็ได้0ดังนั้นคำตอบอยู่ด้านบนก็คือมีส่วนเป็น20นั่นเองนะคะ และนักเรียนก็ไปสังเกตว่าเศษ1ส่วน20เนี่ยเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วหรือยัง จากที่มองนะคะก็คือเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว เพราะไม่มีเลขใดที่หาร 1 และ 20 ได้ลงตัวนอกจากตัวมันเอง ดังนั้นนักเรียนจึงเอาไปตอบเลยนะคะ ก็คือเศษ1ส่วน 20 แบบนี้นะคะ เพราะนั้นนะคะ เวลาตอบนะคะ ข้ออนุโลมก็คือการตอบเศษส่วนเนาะ ก็คือสามารถตอบเป็นเลขฮินดูอาราบิกได้เลย ไม่ต้องเป็นตัวเลขไทยนะคะ เพราะมันจะมองยาก โอเคนะคะ สำหรับข้อ 1 คำตอบก็คือเท่านี้ นะคะ ต่อไปในข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 เนี่ย อาจจะมีหลายบรรทัดนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างข้อนี้เนี่ย เห็นไหมเอ่ย มี 2 บรรทัดถูกต้องไหมคะ คือถ้านักเรียนหาออกมา แล้วครั้งแรกครั้งหนึ่งเนี่ย นักเรียนก็สังเกตดูก่อนว่ามันเป็นผลลัพธ์ที่ได้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเนี่ยแล้วหรือยัง ถ้ายังนักเรียนก็ไปหาต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไม่มีเลขใดที่สามารถหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัว นอกจาก1เนี่ย นักเรียนก็ หยุดเพียงเท่านั้นแล้วก็ไปต่อ โอเคนะคะ ข้อแรกผ่านไป ต่อไปข้อที่2ให้เขียนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ วิธีการนี้นะคะ ให้นักเรียนไป คิดในเศษกระดาษก็ได้นะคะ ว่ามีเลขอะไรบ้างที่ นะคะ ที่หารเศษ 15 ส่วน 25 ได้ลงตัวบ้างนะคะ ในที่นี้ก็คือ ครูคิดในนี้เลยนะคะ ก็คือมีแม่ 5 ที่หารได้ ก็คือเอา 5 ไปหารเลย เพราะนั้น 15 หาร 5 ก็ได้ 3 นะคะ 25 หาร 5 ก็ได้ 5 แบบเนี้ย เพราะนั้นผลลัพธ์จึงเท่ากับเศษ 3 ส่วน 5 แบบนี้นะคะ นักเรียนก็มองไปอีกว่าเศษ 3 ส่วน 5 เนี่ย เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วหรือยัง นะคะ ในที่นี้ที่เรามองก็คือ เศษ 3 ส่วน 5 เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว เพราะไม่มีเลขใดที่หารได้ ดังนั้นเราจึงตอบเศษ 3 ส่วน 5 โอเคนะคะ แบบนี้ หรือใครจะไปคิดในเศษกระดาษแล้วก็เอาคำตอบมาเติมก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหา โอเคเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝากงานไว้หน้า 12 เพียงหน้าเดียวนะคะ และฝากให้นักเรียนท่องสูตรคูณ แล้วก็ฝึกการคูณให้คล่องด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไป สวัสดีค่ะ